ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาหลีใต้นะผมเนาะก็วันนี้บรรยากาศชิลๆนะผมเนาะเกาหลีฝนจะตกดีแล้วนะครับตอนนี้ผมมาเดินเล่นสวนเรียกว่าอะไรนะสวนดอกบัวใช่ไหมฮะนี่ฮะตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานข้างบนแล้วก็ดูลงไปข้างล่างแม่น้ำ ตรงเนี้ยทางด้านซ้ายอ่ะมันจะเป็นเส้นทางวิ่งนะฮะ นี่ฮะเขามาวิ่งมาปั่นจักรยานแบบเยอะมากเลยนะตรงเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นสถานที่ออกกำลังกายด้วยนะ แล้วก็มันดีมากเลยนะฮะนี่ฮะ มีแม่น้ำไหลผ่านไปแบบนี้เย็นดีมากนะฮะวันนี้อยู่กับน้องนี่ฮะน้องเต้ <laughs> ไปไหนกันเนี่ย อันนี้มาเจอได้ไงเนี่ย เจอได้ไง
เจอนี่ครับ
อ่ะค้นหาไหนไหนเรามีวิธีการค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวยังไงหรอ
แต่เข้ามา
นะกาเกาแมปนะผมเนาะก็ทีมนี้ผมไม่ได้ค้นหาเส้นทางนะให้น้องติงเขาค้นหาไหนลองแนะนำหน่อยสิสมมติว่าเราอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อนี่เนาะโอเคอ้าวเข้าไปหน่อย แบบนี้แล้วก็ยังไงต่อ อ๋อตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
เอาของถ้าเราเริ่มต้นอ่ะมันจะไหนไหน ถ้าใครเพิ่งเข้ามามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้เนาะเราก็เลื่อนหาสถานที่แบบอะไรเนี่ย อันเนี้ยเนาะอ๋อแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้หมดเลยเนาะ
ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวนะผมเนาะเนี่ยวิธีการค้นหาแบบง่ายๆเลย เดินทางได้ทุกที่เลยเนาะแล้วนี่
ใช่มีรถบัสในตัวด้วยฮะ
ใช่ใช่ใช่เนาะแล้วก็อยู่ใกล้สถานีรถไฟ อะไรนะโชซีวอนหยอบใช่ไหม
วันหยอกครับ
แต่เราไม่ได้ขึ้นแท็กซี่มานะถ้าขึ้นแท็กซี่ก็เป็น5 นาทีเองแล้วก็แต่เราดู
เพื่อที่จะขี่รถบัสดีกว่า
อันนี้ เรามาจากโลกบาร์ด้วยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเรา มาไปเดินชมข้างล่างบรรยากาศนู่นนะตรงนี้เป็นสนามวิ่งอ่ะไป เดี๋ยวเราเดินจากทางนี้ไปดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเดินจากอีกฝั่งหนึ่งนี่ผมบอกเลยว่ามันยาวมากเลยนะ อ่ะลองดูสิ ซึ่งจุดนี้มันเป็นจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะนะในแมปของเกาหลีมันขึ้นอ่ะนะเราก็เลยลองมาแวะดูนะผมเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างแบบนี้นะครับ อ่ะอู้นู่นนะ ฝั่งนี้ก็โอ้โหพี่น้อง อู้ มันอยู่ทั้งสองฝั่งเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โหพี่น้องคือตอนนี้เราน่าจะเดินไม่หมดแล้วนะ ไปด้านไหนก่อนดีนี่ไปด้านซ้ายก่อนนะ ด้านขวานี่ผมว่าเดินไม่ไหวแล้วล่ะ <laughs> ดูดิ คือมัน ได้นะวันนี้บรรยากาศไม่ค่อยร้อนแล้วไม่ค่อยหนาวมากนะฮะ ตอนนู้นอ่ะ โอ้ พี่น้องฮะบรรยากาศข้างหน้านู่นฮะดูฮะ นู่นอ่ะทุ่งดอกบัวนั่นน่ะที่เรากำลังจะไปกันนั่นน่ะ แต่ตอนเนี้ย มันไม่น่ามี ดอกบัวออกมานะเพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วก็แบบยังไม่เห็นเลยเนี่ยตอนเนี้ย นี่ไงไปเดี๋ยวเรา เดินลงไปข้างล่างนะฮะตอนนี้อยู่กลางสะพานเลยนะครับดูดิ ขึ้นชื่อสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเรามาตาม แมปแล้วค้นหาแล้วมานะฮะ สถานที่ท่องเที่ยวในเกาหลีค้นหาไม่ยากนะครับเนาะเข้าแมปแล้วก็ค้นหาได้เลยไป เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนนะครับโอเคครับผมเนาะก็ตอนนี้เราก็เดินลงมาจากสะพานเรียบร้อยแล้วนี่ครับนี่รอบๆเนี้ย อุ้ยดอกบัวนี่ดอกบัวใช่ไหมอุ้ยซัมซุงอัลต้าลองซูมหน่อยเนาะนี่ฮะแต่เรามาผิดจังหวะนิดหน่อยนะผมเนาะว่าไม่รู้ว่าดอกบัวแบบมันจะขึ้นตอนไหนอะนะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นไงสวยไหมได้ไหม ว้าวนี่ไงเนี่ยดอกบัวอยู่ตรงนี้ผมเนาะ นานๆจะได้เห็น <laughs> ดอกบัวสวยๆงามแบบเนี้ยดูดิ คือมันเดินได้หมดเลยนะ แล้วก็มันมีแบบ ฝั่งนู้นก็มีนะข้ามสะพานไปก็มีนะเอาไปเราลองเดินชมบรรยากาศรอบๆกันนะฮะ นี่ โอ้ถือว่าไม่ค่อยร้อนนะครับ ก็เดินได้แบบชิวๆนะเฮ้ยมันไม่ได้มีแค่สีชมพูนะมีแบบสีขาวแบบนี้ด้วย อุ้ยดอกนี้ก็ใกล้ ใกล้มากเลยนะฮะดูฮะ ว้าว ดอกไม้เกาหลีครับเป็นไงบ้างนะฮะ อันนี้เกาหลีใต้ <laughs> เขามีคนมาปั่นจักรยานด้วยนะ ดูดิ ว้าวพี่น้องครับ บรรยากาศตอนนี้แบบ เขาตั้งใจสร้างให้เรามาชมตรงข้ามไปปุ้มนู่นก็มันจะเป็นแบบว่าเป็นแม่น้ำนะก็เลยไม่ค่อยร้อน ตรงข้างหน้านี่ฮะ เขาสร้าง แบบนี้ด้วย ดูดิอู้อย่างใหญ่เลยว่ะ เอาให้น้องเอาเต้งโชว์หน่อยฮะเต้งโชว์หน่อยบรรยากาศตรงนี้แบบได้มากเลยนะฮะดูฮะ <laughs> เราขึ้นไปข้างบนนี่ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นมีอะไรเดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนดูเนาะเอาเต้นโชว์หน่อยฮะ โอ้ว้าวว้าว โอ้อยู่เกาหลีใต้นะฮะดูฮะเป็นไงบ้างฮะโอ้ยดอกน้องมันสีเหลืองว่ะ นี่ฮะสิ่งของที่ห้ามนำเอาเข้าห้ามมาตั้งแคมป์ตั้งปิ้งย่างกินกันแบบนี้นะฮะ เนี่ยด้านโน้นนะฮะ อู้ ถือว่าโอเค เป็นสวนสาธารณะนะผมเนาะเราก็ค้นหาแล้วก็มาเที่ยวกันได้นะครับ อยู่เกาหลีค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวนี่บอกเลยว่าง่ายมาก ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับผมเนาะ ได้อยู่ครับไม่ต้อง นี่ ค้นหาปุ๊บขึ้นรถบัสแท็กซี่แล้วแต่ความสะดวกสบายเอ้าข้างบนนี่มันเป็นรถเดินผ่านด้วยนะเราไม่รู้ว่าจะ เดินได้ไหมนะ ดูดิ แต่ประเด็นคือเราต้องทำการบ้านมาแบบว่า ดอกบัวมันจะออกช่วงไหน เพื่อที่มันจะได้เต็มตลิ่งเลย นะเต็มแล้วก็แบบ น่าจะสวยงามกว่านี้อะนะ เพราะว่าเห็นเขารีวิวเท่าไหร่นะเห็นเขารีวิวในแมปที่ก่อนที่เราจะมาเนาะเป็นไงเต็มเลยใช่ไหมตรงนั้นก็จะเจอผู้คนเกาหลีแบบมานั่งปั่นจักรยานแล้วก็แบบ ผมว่าแบบนี้ดีนะดูดิเขากำลังพูดคุยใน ศาลาเนาะก็คือคนสไตล์เดียวกันมารวมตัวกันไง แบบ พูดคุยแบบไม่ต้องคาดหวังอะไรอะนะฮะผมเนาะว่า แบบเพื่อนแนวสไตล์เดียวกันมาเจอกันมาคุยแบบไม่ต้องคาดหวังอะไรมันเป็นความสุขชนิดหนึ่งนะผมเนาะแบบ ไม่ต้องคิดอะไรอะ คุยไปเรื่อยๆอะนะนะครับผมเนาะก็ อย่างที่เห็นนี่แหละนะครับผมเนาะนี่ผมอยู่ข้างบนเราดูลงไปบรรยากาศข้างล่างฮะ ก็จะประมาณนี้แหละ ดูฮะ ว้าว เดินเสนอเลยฮะ ฝั่งนู้นก็มี แต่ผมอะไม่ได้ไปเดิน เดินแค่ฝั่งเดียว เอา ที่แรกผมคิดว่า ขึ้นมาข้างบนแล้ว ฝั่งนู้นจะมีแม่น้ำอะไรแบบนี้สักหน่อยถ้ามีนี่สวยเลยนะ นะแต่แม่น้ำอะอยู่ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วล่ะโอเค จะประมาณนี้ผมเนาะในการมาเดินเที่ยวชมสวนอะไรนะ ไม่เชิงว่าสวนหรอกเป็น สถานที่แบบ สวนสาธารณะ เรามาวิ่งออกกำลังกายต่างๆนานาเป็นสวนดอกบัวแบบเนี้ย ถือว่าสวยครับผมเนาะก็ มาเดินในช่วงอากาศไม่ค่อยร้อนก็เลย ได้อยู่นะฮะ ก็อย่างที่บอกแล้วผมเนาะถ้าใครรู้เวลาดอกบัวครึ่งออกอะไรแบบเนี้ยจะสวยมากกว่านี้เลยนะผมเนาะ ประมาณนี้ผมเนาะท้ายที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้ผมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ